โมทย์ปีติที่เกิดขึ้นในการร่วมกันเจริญกุศลค่ะ นี่ค่ะ
ปุริสยุ คานิอา
ค่ะ
ธาปุริส
นี้ นะคะ
ปุ
ผ่านเพื่อออกจากสังสารวัฏนะคะ
ค ลา วะโต
นี้ค่ะ
สา ว
ผ่านมาเพื่อออกจากสังสารวัฏร่วมกันค่ะ
หุน
นะคะ ในกุศล
โย
ต้องระมัดระวังทั้งกายทั้งวาจาและก็ทั้งใจ
กิ
ให้โสมนัสยินดีในกุศลทานค่ะ
จะ
นี่ค่ะ
เองการ
นะคะ
โย
ค่ะ พระองค์ประทับอยู่เพื่อรอพวกเราทั้งหลายมาร่วมกันเจริญกุศลค่ะ สาธุ สาธุในมหากุศลของทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ ก็ขอกุศลนี้จงเป็นปัจจัยเพื่อความสุขสูงสุด เพื่อความสุขสูงสุด <laughs> เพื่อความสุขสูงสุดค่ะ เพื่อมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเป็นเครื่องบูชาอันสูงสุดนะคะ